สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสำเร็จตุลาการคร
พับกันอีกแล้วนะคะ
บ
กับช่องคุมพันตุลาคันค่ะ วันนี้ก็จะมาทำอะไรพี่ฤทธิ์
อ่ามา
ทำหมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียวครับ
หมูแดดเดียวเด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้มามาสวนมันเด้อค่ะ มาเฮ็ดหมูแดดเดียวอยู่สวนมันค่ะ ก็จะมีแมลงวันบินมา
มีฝูงบินต่ำครับ
เออ ธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องอ่ะพี่ฤทธิ์ลงมือเลยค่ะ อ่า วัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะ เปลี่ยนปรับสูตรนะคะ ก็จะมีเอ่ออะไรนะพี่ฤทธิ์
กระเทียมน้ำตาลครับ
เออ แล้วก็น้ำมันงา
น้ำมันงาครับ
แล้วก็น้ำปลาอย่างดี
น้ำปลาครับ
น้ำปลาแล้วก็ซี
อันนี้
อ่า
ซอสฝาเขียวครับ
ซอสฝาเขียว ลงมือเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เดี๋ยวคุมพันไล่แมลงวันให้ เดี๋ยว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 ผสมคลุกเขาก่อนเลยเออโอเค เอาค่ะพี่ฤทธิ์ค่ะ คนคนเลยค่ะ อ่าก็จะเป็นลองลองลองใช้น้ำมันงาดูค่ะเขาบอกว่าจะนุ่มแล้วก็หอม น้ำมันงาแล้วก็ลองวันนี้ วันนี้ทดลองใช้น้ำปลาค่ะ น้ำปลายำน้ำปลาอย่างดีหอมๆแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องใส่เลยค่ะ แต่ว่าน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่ไม่เยอะนะคะ วันเนี้ย ลองทดลองดูใส่ลงไปเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ คนเลยค่ะ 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 บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ข้างหลังคุณน่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ พี่น้องเบิ้งคุณน่ะ โอ้ยทงน่ะเอ้ยให้มันคูมพันเด้อค่ะเมื่อนี้เดี๋ยวทำหมูแดดเดียวเสร็จก็จะไปได้ย่ามันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบอกอยู่เถียงนาค่ะ เอาคุณฤทธิ์จัดการเลยค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทำหมูแดดเดียวอยู่นาค่ะ อยู่อยู่อยู่ให้มันคูมพันเด้อค่ะ พี่น้อง อ่า เสร็จเรียบร้อย เทลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกแทนถุงมือด้วยค่ะ พี่น้อง อ้าวขั้นเลยค่ะ คุณฤทธิ์จัดการเลยค่ะ แมลงวันเด้อค่ะพี่น้องแมลงวันก็มีแมลงวันแมลงวัน เออ เพิ่นบอกว่า อยู่หนามีแมงวันแม่นอะหลีเนาะพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนสูตรลองดูนะคะ ใช้น้ำปลาอย่างดีค่ะ พี่เล็กขามันออกออกทางโน้นแล้วค่ะ ออกทางโน้นแล้ว มันเฟียดค่ะ พี่น้องมันเฟียด นี่ค่ะ วันนี้ใช้ยำปลาอย่างดีใช้น้ำมันงาแถมน้ำมันหมูด้วยค่ะพี่น้องเด้อถ้าเบิ้งว่ารสชาติที่เป็นยังไงค่ะ อ่า วัสดุอุปกรณ์ก็จะมี น้ำมันงา น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวหนึ่งทัพพี ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะถ้าเบิ้ง แล้วก็อ่า อะไรนะพี่เล็กกระเทียมนะกระเทียม เบิ้งพี่น้องเมื่อนี้ที่เป็นนั่งใดรสชาติ ลองปรับปรุงสูตร ลองปรับปรุงสูตรดู ปรับปรุงสูตรให้ได้ best practice ด้วยค่ะพี่น้อง ลองไม่ใช้เกลือดู ใช้น้ำปลาอย่างดีจะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ โอ้งามด้วยพี่น้องสีสวย สีสวยมากเลยค่ะสีสวยงาม โอ้พี่ฤทธิ์ออกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นกให้หนูกิน ให้นกให้หนูกินก็ได้ แถวๆอยู่นานี่แหละค่ะ น่าจะนุ่มค่ะพี่น้อง น่าจะนุ่มเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ครับ
เออน้ำมันงาค่ะใส่น้ำมันงา น่าจะนุ่มหอมอร่อยค่ะ ก็สูตรโคมพันก็คั้นประมาณสิบนาทีอะค่ะพี่น้อง แล้ว
วันนี้ปริมาณเยอะกว่า
ทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ ประมาณเยอะกว่าทุกวันเนาะ คั่นไปเรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ครูคำพันธ์ก็จะถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศให้ดูค่ะด้านหลัง ก็เป็น เป็นสวนมันนะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวนมัน นี่ค่ะ อากาศไร่มัน ด้านหลังก็จะเขียวสวย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะได้เลยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ อ่ะถ่ายเบิ้งใกล้ๆด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั่นลงไปเลยครูฤทธิ์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คมพันตุลากันกับครูฤทธิ์ตุลากันก็มุ่งมั่นทุ่มเทมากเลยนะคะที่จะทำหมูแดดเดียวให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเบิ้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 งลื่นไหมพี่ฤทธิ์
รื่นครับ
ลื่นลื่นน้ำมันงาเนาะ น้ำมันงาก็จะลื่นเดี๋ยวตอนเย็นจะไปทอด กินค่ะตอนเย็น หมักเสร็จคุมพันก็จะได้ย่ามันนิดนึง ได้ย่ามันก็ เสียหญ้ามันจากน้อยกันค่ะพี่น้องมาเห็นแล้วก็ อยากเสีย หญ้าหลายหลายพี่น้องฝนตกเราหญ้ามันหลาย คั่นไปเรื่อยๆคั่นไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะใช้ถุงพลาสติกแทนถุงมือด้วยค่ะพี่น้องพอดีลืมเอาถุงมือมานะพี่นะ
ครับ
ลืมนำถุงมือมาจากสระแก้วแล้วก็ไปตลาดก็ลืมซื้อค่ะพี่น้องก็เลยแก้ปัญหาไปเอาถุงหูหิวนี่ละ ใช้ได้คือกันค่ะพี่น้อง ใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณเจ็ดนาทีแล้วค่ะ ก็จะถ่ายประมาณสิบสองนาทีครึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เท่าทุกวันนั่นแหละค่ะก็หมูเราก็จะนุ่ม คุณฤทธิ์ก็มีความเพียรพยายามมีความอดทนค่ะขั้นไปเลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะด้านหลังครูฤทธิ์ก็จะเป็นสวนมันคูมพันธ์ค่ะ เป็นไร่มันค่ะพี่น้องเบิ้งคุยคำพันธ์ยี่ไทยบรรยากาศให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศเป็นป่าอ้อยป่ามัน สวยสวยเด้อค่ะนี่นี่ค่ะคูมพันธ์ไทยเบิ้งเด้อ พูนด้านโน้นก็จะเป็นภูเลนคาค่ะสวยงามมากเลยค่ะเป็นป่ามันเป็นภูเลนขาค่ะพี่น้อง สวยงามตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะบรรยากาศวันนี้ทำ หมูแดดเดียวอยู่ที่นาค่ะเถียงนาน้อยค่ะ เถียงนาน้อยคูมพันธุ์นะคะพี่น้อง ที่คุณพ่อ มาสานตะกร้านั่นแหละค่ะนี่ค่ะ มองนี่แล้วค่ะพี่น้องเอาตกอีกแล้วเอาให้นกให้หนูกินพี่เล็กค่ะ โอเคนั่นแหละ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ มาติดตามโอ้ยลมวอยวอยพี่น้องเย็นเย็นค่ะเพียเพียเพียคุมพันไทยเบิ้งเด้อค่ะเด้อ มีต้นน้อยนามี สวยงามมากเลยค่ะเอาถ่ายไปด้านโน้นเป็นอะไรพูนพระอาทิตย์ถ่ายย้อนแสงไม่ได้ค่ะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวคุมพันก็จะเข้าไปป่ามัน ไปไดหญ้ามัน ตอนนี้ก็ดูคุริศไปก่อน คุริศก็ ขั้น ไอ หมูแดดเดียวด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ทำแคบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หมูแดดเดียวไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบแปดค่ะพี่น้อง อี พี หมูแดดเดียว อี พี ที่สามสิบแปดค่ะ แคบหมูก็ อี พี ที่สามสิบแปดค่ะ มีเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของครูพันธ์ที่จะทำให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อช่องครูพันธ์ก็จะถ่ายทำเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะแล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นแล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเด้อค่ะพี่น้องครูคำพันธ์ก็เป็นคนบ้านนอก ธรรมดานี่แหละค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ครูคำพันธ์ก็เป็นชาวไร่ชาวนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน เมื่อนี้ก็ว่าที่มาเสียหญ้ามันจะได้พอต้นบ่บ่หญ้ามันที่คำก่อนเพราะว่าเมื่อนี้ภารกิจก็หลายอย่างค่ะพี่น้องแล่นเฮ็ดงานเนาะ ตื่นขึ้นมาก็มาทายพ่อสารเอ่อทาสีตะกร้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปดูแลน้องแมวแล้วก็พาคุณพ่อไป โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็บ่ายสามโมงครึ่งก็ไปรับคุณพ่อมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปตลาดไปซื้อ หมูสามชั้นมาทำแคบหมูให้ เอฟ ซี ดูค่ะตอนนี้ก็มา เอ่อทำหมูแดดเดียวหมักอยู่หนาเด้อค่ะพี่น้อง หมักอยู่หนาเด้อค่ะอ่ะดูนุ่มหรือยังคุณพี่
นุ่มแล้วครับ
นุ่มหรือยังคะคุณฤทธิ์ขา
นุ่มแล้วครับ
นุ่มแล้วอู้แต่แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้น่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ใส่ ไม่ใส่เกลือด้วยค่ะ วันนี้เราลองสูตรใหม่แล้วเราก็ไม่ใส่น้ำมันหมู เราทดลองดูน้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานี่ก็น่าจะหอมหอมด้วยค่ะพี่น้อง แต่แซ่บค่ะพี่น้องปรับปรุงสูตรด้วยค่ะพี่น้องอยู่ในช่วงที่ครูพันธุ์ปรับปรุงสูตร ลองผิดลองถูกอยากให้ อยากได้นวัตกรรมที่เป็น best practice ค่ะ best practice วิธีการทำหมูแดดเดียวที่ดีที่สุด นะคะ ครูพันธุ์ก็ทดลองทำให้ เปรียบเทียบกันดูระหว่างสูตรแต่ละสูตร ว่าแต่ละสูตรจะเป็นอย่างไร จะอร่อยหรือไม่อร่อยหรืออะไรยังไงก็ลองเบิ้งด้วยค่ะพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ก็ทดลองดูค่ะ ป๊าดเบิ้งสีพี่น้อง โอ้เป็นตาเฮ็ดอันนั้นแซ่บเนาะพี่เนาะเฮ็ดส้มหมูเนาะพี่เนาะ เนาะ เดี๋ยวคุมพันว่างๆมีเวลาเยอะๆคุมพันจะเฮ็ดเฮ็ดส้มหมูแล้วค่ะพี่น้องอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดส้มหมูกินคือที่แซ่บนี่ แต่ที่ว่างานหลักที่วัตถุประสงค์หลักของช่องคมพันธุ์ จะขาดไม่ได้เลยคือแคบหมูเด้อค่ะแคบหมูกับหมูแดดเดียว ต้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เป็นไงพี่ฤทธิ์ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะครูฤทธิ์ขา
ไหนทนนะครับ
เหนื่อยก็ทนเอาต้องต้องอดทนนะพี่เนาะ
<laughs>
ต้องอดทน ครูฤทธิ์เนี่ยก็เป็นสามีครูพันธุ์นะคะเด้อ เป็นสุดที่รักของครูพันธุ์เลยค่ะ เหมือนกับเป็นพ่อครูพันธุ์คนที่สองแหละค่ะเพราะว่าดูแลครูพันธุ์ทุกอย่างเลยค่ะช่วยเหลือครูพันธุ์ส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูพันธุ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญทุกอย่างเลยค่ะครูฤทธิ์อยู่เบื้องหลังแล้วก็อยู่ทำช่วยครูพันธุ์ทุกเรื่อง แม้กระทั่งทำช่องทำคลิปทุกอย่างเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณสำริดตุลากันนะคะสามีครูพันธุ์ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่ดูแลมาโดยตลอดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้าให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะวันนี้บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะบรรยากาศที่ สวนมันค่ะโอเคค่ะคุณฤทธิ์ค่ะได้สิบนาทีแล้วค่ะสวยเลิศเลยค่ะเดี๋ยวเราให้เอ่อ เอฟ ซี เราดูเป็นไงพี่วันนี้น่าจะอร่อยเลิศเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อร่อยเลิศเลยค่ะ
น่าจะอร่อยเลย
อ่าน่าจะอร่อยเลิศเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณฤทธิ์ขาถือขึ้นมาด้วยค่ะยกถาดขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยสวยงามมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี
บ